ไหนฟัน
ดาพรุ่งนี้เจอยาย
อืมยายหนูฟันฟันร่วง
พรุ่งนี้เจอยาย
อืม
น่ากลัว
ยาย
ฟันหลุดเนี่ยเฮ้ยฟันหลุด
อืม
ยาดูเนี่ยฟันเป็นแมงเห็นไหม
อืม
ข้างในจะเป็นโพรง
อืม
โดน นี่คือแมงกินฟัน
งั้นฟันมาโชว์สิเฮ้ยฟันหลุดน่ะ
อ่ะเก็บไว้
อื ม
โอ้ฟันรู้สึก
อ่ะเก็บไว้ในนี้
รู้สึก
วิช
เป็นยังไงบ้างคะฟันหลุดรู้สึกไงบ้างคะ
อืม
สนุกค่ะ
ไงบ้างลูก
สนุก
ง่ายกว่าที่คิดอีกรู้งี้ให้แม่ดึงตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ
สนุกเหรอ ใช่ไหม
เอ๊ะ
เออ
ไม่
รู้งี้ให้แม่ดึงตั้งแต่แรก
เอ๊ะฟันหลอ
คุณพายเลยค่ะ
ฮะ
ไฮไฮ
ไงหรอก
ไฮไฮ
ฮะ
ไฮไฮ
ทำไมอะ มีอีกเหรอ มีอีกอันเหรอ
นี่คุณพาย
แวมไพร์โอ้มีมีเขี้ยวเออเขี้ยวแวมไพร์
ไฮไฮฮันเหรอ
เอ้ยฟันหล่ออะ เออ หลุดเลย ฟันหลุดไปเลย
นี่
อืมอืม
อืมดึงเลย
ดึงดึงอะหลุดเลย
ดึงพ่อดึงฟันพ่อ
อ้า
หน้าปาก <laughs> ไม่กล้า
ไม่กล้าเหรอ
พ่อไม่กล้า
ค่ะ ไม่กล้า ฟันพ่อไม่เป็นไร ฟันพ่อแข็งแรง
ไม่กล้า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 .